สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ ครับบ้านส้ม นี่บรรยากาศ อ้าว walk in เท่าไหร่ walk in walk in นี่คือ400นะ
ครับมี 400มี550แล้วก็1,000
ลูก
บาทครับ
อ๋อมี 1,000 ด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเค โอเคมี3ราคาเพื่อนๆสนใจมาได้เลยโอ้ เป็นแนวธรรมชาตินะ โอเค บ้านส้มรีสอร์ท ไอ้ไซส์นี้ห้องเท่าไหร่ไซส์นี้
อันนี้ 400ครับ
400โอเคมี 1,000 ด้วยเนาะโอเค
มี 1,000ด้วย
เอาเข้าไปดูข้างใน บรรยากาศเพื่อนๆ ห้อง24น้องก็บอกว่าบรรยากาศข้างในจะดีกว่านี้มีห้องละ1,000ด้วย ห้อง24ห้องก็กว้างอยู่นะเนี่ย บรรยากาศเพื่อนๆ มีหน้าต่าง3มุมเลยเนี่ย ด้านหลังก็เป็น แยกเป็นโซน ให้ด้วย โอ้มีน้ำให้2 4 6 8อีกห้องหนึ่งก็เป็น มีตู้เย็น นี้ ห้องน้ำอันนี้ก็ตู้ผ้า ครับตู้ผ้า เชื่อมกับด้านหลังนะครับ มุมห้องน้ำหน่อย เก๋ไก๋เหมือนกันนะ ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ บ้านส้มรีสอร์ท ครับ อำเภอนายายอาม นะครับจังหวัด จันทบุรี เมืองผลไม้ ทีวี ก็แขวน ระเบียงนั่ง กว้างขวาง ป๋าจอร์จอินดี้นะฮะก็มาพักอยู่ที่ นายายอามวันนี้นะครับจังหวัดจันทบุรีเราพักอยู่ที่บ้านส้มรีสอร์ท บรรยากาศโอเคเลยเพื่อนๆนะห้องกว้างขวางอยู่ นะครับเราอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับแหล่งผลิตผลไม้อันมีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับเพื่อนๆผ่านมาจังหวัดนี้นะครับ อำเภอนายายอามบ้านส้มรีสอร์ทนะครับบรรยากาศโอเค มาพักได้นะครับราคาไม่แพง เราพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับบ้านส้มรีสอร์ท โอ้ มุมกาแฟ สวยดีนี่ มุมกาแฟ ชมหน่อยชมหน่อย ชมหน่อยเพื่อนๆ มุมกาแฟ ก็คือทานกาแฟตอนเช้า พักอยู่ที่นี่ นะฮะ เริ่ม6 โมง งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่ม บรรยากาศ บ้านส้มรีสอร์ทที่บ้านคุณลุงเองอ่ะนี่ อดีตนายทหารเกษียณนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้คุยกับแกแล้ว อันนี้จะเป็นจุดเช็คอิน จุดเช็คอินปลูกเองต้นไม้ เนี่ย โอ้ นี่ลูกค้าก็มาแล้ว เอ้าแนะนำชื่อหน่อยแนะนำชื่อหน่อยคุณลุงอะไร
พนมครับ
อดีต นายทหารเก่าเกษียณมานะครับอยู่บ้านสวนนี่บ้านนี่คุณลุงก็นอนบ้านน้อยเนาะ
นี่ครับ
นอนนี่เนาะ
ครับ
โอเคแล้วนี่รีสอร์ทของคุณลุงนี่โอ้มาครั้งแรกด้วยประทับใจ
มี
ลูกค้ามาเต็มเลย
บ้านมันเตียงเดียวเตียงคู่
อันนี้ด้านอันนี้เตียงคู่ใช่ไหม
ครับ
ราคาเป็นไงเท่ากันไหมกับเดียว
600 600
อ๋อมันแพงกว่า100
ครับ
มุมกาแฟมีทุกมุมเลยเนี่ยคุณลุง โอ้ที่นั่ง บรรยากาศสุดยอดเลย นี่ลูกค้ามาเต็มเลย อ่ะ ไหนศาลากลางน้ำลุงอยู่มุมไหน
มันอยู่ทาง
อ๋อต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม เดินชมก่อนบรรยากาศ คุณลุงเขา บริการลูกค้าอยู่ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ หลายบรรยากาศ
อันนี้ก็เตียงคู่
ห้องพันนี้คือหลังไหนอะเห็นน้องบอกมี
มีนู่นฮะ4 เตียง
อ๋ อ4 เตียงใช่ไหมห้องพัน4 เตียง
อันนี้2 เตียง
อันนี้2 เตียง
600
600เพื่อนๆไม่แพงอ่ะ
พนม
คุณลุงพนมนี่เจ้าของบ้านส้มรีสอร์ท โอเคเลย
นี่มีทุเรียนอยู่2 ต้น
นี่ ทุเรียน นี่เห็นเวิ้งๆนี่มีแอ่งน้ำเลยลุ
ครับบ่อน้ำที่รดต้นไม้เนี่ย
งพนม อ๋อ บ่อน้ำธรรมชาติเลยคุณลุงขุดเองอ่ะ
ขุด
เหรอโอ้ นี่
นู่นเงาะ
เขาเป็นไอ้สวนยางเลยเพื่อนๆ
สวนยาง คนละจุดแค่นี้
อ๋อเหรอกี่ไร่คุณลุงเนี่ย
4 ไร่ 2 งาน
4 ไร่นะตั้งแต่เข้ามานะ
ฮะ
โอ้นี่คุณลุงเขาบดเขาขุด ไว้ใช้น้ำการเกษตรต้นไม้ แล้วเอาดินเข้ามาถมทำรีสอร์ท
ครับ
โอ้มีเงาะโอ้ เมื่อก่อนคุณลุงบอกว่า ปลูกทุเรียนแล้วก็ราคาสมัยก่อนมันถูกมากคุณลุงก็เลย renovate มาเป็น บ้านส้มรีสอร์ทนี่ถือว่า เมื่อกี้ยังบอกคุณลุงเลยว่าทุเรียนทองตอนนี้โลละ200-300
นี่ตัดออกไปนี่มันทำเสาใหม่
อ๋อก็คือตั้งแต่กิ่งใหม่
ครับ
ก็ตอมันก็ขึ้นใหม่ เงาะพันธุ์อะไรลุง
โรงเรียนนะโรงเรียน
พนม เงาะโรงเรียนอ่ะ ที่นี่มัน ผลไม้มันหลากชนิดนะจังหวัดจันทร์เนี่ยแต่เด่นๆเป็นทุเรียนนะลุงนะหมอนทองเหรอก้านยาว
ครับ หมอนทอง
หมอนทองก้านยาว ทั้งหมด30 หลังนะคุณลุงพนม โอ้ ลุงเต็มทุกวันนะครับเพื่อนๆลุงบอกเต็มทุกวันนี่ ลูกค้า ประจำที่มาพักเขาก็ เห็นมันร่มรื่นเงียบดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำนะ
ครับมันจะมีกล้องวงจรปิดหมด
อ๋อมีกล้องหมดเลยเพื่อนๆมีกล้องเลยหมายความว่า
รอบ นู่นตรงโน้นนี่
ไม่ต้องกลัวว่ามีสิ่ง อะไรที่ไม่ปลอดภัยเพราะคุณลุงก็อยู่ที่นี่ด้วยรับประกันเลยนะครับนายทหารเก่าใครจะกล้ามาเหยียบหนวดเสือ ลุงพนม เพราะนี่ลุงก็ตกแต่งเองแล้วสวยนะ
คนล่ม คนล่ม
ทำล้อมอยู่ใน นี่เลยนะอันนี้กว่าจะมันเป็นกว่ามันจะได้ทรงนี่โอ้โหเนี่ย
ปลูก
มันต้องก็เรียกว่าเลี้ยงมันแล้วก็ให้มันไต่
คืนทั้งสอง
โครงเหล็กใช่ไหมลุง
ไม่ฮะปลูกเฉยๆเนี่ยแหละ
เหรอ ต้นข่อยไปล่ะ
ข่อยกาดัดนะ
โอ้ นี่ โอ้โหนี่ไม้ล้อมไม้พุ่มเนี่ยลุงเก่งนะเนี่ย นี่เพื่อนๆดูนะเนี่ยผมพาเพื่อนๆดูวิวนะถามว่าเนี่ยคุณลุงเขาดีไซน์
นี่ไงเริ่มปลูกขุดมาปลูกเองเนี่ย
อายุ70นะครับนี่คุณลุงประนมเนี่ย นายทหารเกษียณนะครับวันนี้ก็ผันตัวเองมาทำ รีสอร์ทอยู่ที่บ้านสวนนะครับก็เป็นธุรกิจครอบครัวด้วย ผมถูกใจถือว่าเงียบนะฮะ ห่างจากเมืองจันทร์กิโลลุงตรงนี้
40
40เนาะ40 โล
โทษครับสรุปยกเลิกทั้งสองห้อง
ลูกค้าเต็มทุกวันน่ะ ไอ้พวกมื้อเช้าเมื่อก่อนที่คุณลุงทำเป็นกับข้าวมื้อเช้าแต่ว่าทุกวันไม่มีใช่ไหม
แต่มันไม่มีตามสั่ง
อ๋อ
เป็นอาหารตามสั่ง
มีทำสั่ง
อาหารตามสั่ง
ก็คือทำด้านตรงนี้เหรอหรือทำด้านหน้า
เนี่ย ข้างหน้านะฮะ
อ๋ออยู่ข้างหน้า
โทรไปเขาก็ทำมาส่ง
เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมโอน
นี่ เอ้คุณลุงนี่ไอเดียดีมากเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดยอดผมชอบเลยเนี่ย
วันนี้ครับ281บอก
โอ้สุดยอดเลย
ทางสวน กว้างอะไรอยู่อะไร
นี่บ้านคุณลุงก็เป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่ลูกอยู่ลูกหลาน โอ้ โห
มีแทง น้ำ
my god my god แทงน้ำใช้ในรีสอร์ท นะแทงน้ำใช้ในรีสอร์ท อ๋อศาลาคลังน้ำนี่ถือว่า
มี10 กว่าคนมานั่งกิน
ผ่อนคลายได้ดีได้ดี นี่นั่ง10 กว่าคนนั่งแบบ แต่มันอย่างเดียวแหละคือเพื่อนๆจะเอาเหล้ามานั่งกินเสียงดังไม่ได้คุณลุงก็จะนอนพักผ่อน4 ทุ่ม แต่นั่งได้แต่อย่าเสียงดัง โอ้
มีปลาเลย
เป็นธรรมชาติลึกเปล่าลุงลึกเปล่าลึกไหม
ลึกไงนะตรงนู้นลึกกลางเลย
พวกนี้มันน้ำขังใช่ไหมฮะ
นะ
น้ำขังนะ พอน้ำขังเรามีพวกไอ้เนี่ยไอ้บัวมันก็ทำให้มีออกซิเจนนะ
ครับ
มันปลาเลยก็ไปอยู่ใต้ไอ้ กิ่งไม้ เพิงไม้
กิ่งไม้ไม่ได้ไม่มีไม่ได้เลยพวกตก
โอ้
พวกเจ้าบกตก
นี่ครับเพื่อนๆเราพักอยู่นี่